ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนครับฝนมาแล้วฮะ พายุเข้าแล้วครับตอนนี้ฮะ หมอลำกำลังจะเปิดทำการแสดงแต่ว่าต้องหยุดชั่วคราว รอเบิ่งครับวันนี้แสดงบ่ ตอนนี้กำลังลด ตัวโครงสร้างของ เวทีลงนะตอนนี้นะครับเพราะว่าลมพัดแรงมาก โอ้ยพี่น้องเลย <laughs> กว่าสิผ้าพีผ้าดอกมาเบิ่งล่ำครับโอ้ยลมไม่แห้งหดปะ ไงกุ๊บทีบครับวงแตกแล้วตอนนี้นะครับ เออ ปะทาบ่ครับกลับก่อนบ่ <laughs> ไฟกลับบ้านละบ่ปะทาบ่บ่ซัดแจ้งบ่ ปะทาอีมันบ่ยันเปียกเนาะ วงแตกนะครับพี่น้องพากัน โอ้ยผมก็ยันผมไปเพราะว่า มันเป็นลานดินนะครับถ้าฝนตกหนักเนี่ยยังไงติดหล่มแน่นอน ไปแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย สร้างเป็นนะครับคน กำลังจะแสดงนะพี่น้องครับบ่ได้เบิ้งซ้ำ ลมมาโอ้ยฝากกันครับไปก็ถอยก็ได้ ไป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  นี่ฮะ สิเป็นจังไงล่ะพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย สิมาเบิ้งหมอลำมวนมวนเนี่ยว่าสั่นลมมาก่อนโอ้ยจะไม่ใส่ ทาเบิ้งบ่ครับอุ้ย <laughs> ฝากคือเดียม นี่ครับพี่น้องครับ
มาเบิ่งคำผุนม่วนๆแหน่โอ้ย
เป็นไงพี่
เข้ามา
สู้ปะ
ชูครับ
หาเนาะ
อ่าครับ
น้องแก็บเข้ามา
ย่านเป็นก็ยังกันขนาดนั้นก่อบางสองสามมือนี่ไหมว่าทั้งทั้งหนองคายเห็นไหม เออเพิ่นว่าลมพัดเวทีลมแล้วเนี่ยอนาถเลย
ระเบียบว่า
ครับผม
โอ้เดี๋ยวมาหลับฝนบัดนี้พี่น้อง ไปงั้นเราคงต้องหลบเข้าไปในรถก่อนครับทุกคนครับ เพราะว่า
จับมือด้วย
ไงกุ๊บทีบครับ ต้องเฝ้าเอารถออกได้เพราะว่า มันเป็นลานดินเนอะเดี๋ยวติดลมเด้ นี่ครับทุกคนครับฝาเขาเรียบ อ่ะ นี่ก็คือบรรยากาศค่ำคืนนี้ครับทุกคนลมมาอย่างแรงเลย ครับ อ่ะครับทุกคนฝนก็ตกเมื่อกี้ลมแรงมากนะครับ แล้วก็กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะอย่าง เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนาะมีหมอลำคณะใหญ่ นะฮะ ลมพัดจนเวทีพังนะ วันนี้นะทางคำผุนกำลังจะเปิดทำการแสดงแต่ว่า ลม มาแรงมากนะ ทาง อ่าหัวหน้าคณะ กลัวเวทีพังเนาะ ก็เลย ยุติการแสดงนะไปก่อน แล้วก็ตอนนี้ลมก็มาแรง นะแล้วก็ฝนก็กำลังตกฮะ พวกเราก็คง วันนี้นะ อาจจะไม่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 ได้ถ่ายถ่ายทำเนาะ ก็เลย ตอนเนี้ย ต้องรีบเอารถออกจากลานดินตรงนี้นะครับไม่งั้นติดลมแน่นอนถ้าฝนตกหนักนะครับทุกคน อ่ะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันครับฝนกำลังตกตอนนี้นะฮะรถติดมาก นะ ยังขยับไม่ได้เลยตอนนี้นะฮะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับค่ำคืนนี้ ฝนก็ปุยๆมากลัวรถติดลมอย่างเดียวตอนนี้นะฮะ ไม่กลัวอะไร ฝนตกหนักครับทุกคนครับ กลัวรถติดลมไม่ใช่อะไรต้องรีบออกให้ได้ครับ นี่ฮะเป็นเป็นลานดินครับ เพิ่งถมใหม่ด้วย โอ้ยสิพาพีพ่อหนองมาเบิ่งหมอลำมวนๆเนาะ อ่ะถ้าไม่แทรกก็ออกไม่ได้ครับทุกคน วันนี้ก็นะ ทุกรสชาติทุกรูปแบบครับวันนี้ก็ได้ นะครับรถกระติดติด <laughs> นะ น้ำเป็นลานดินครับ ติดลมยุ่งเลยนะเนี่ย ออกไปได้ก็คงรอให้ดินผลแล้วแห้งผลแล้วนะ เอาก่อนครับพี่น้องเอาก่อน ดินถมไม้ครับ ฝนตก ฝ่ากระเดียม ตอนนี้งานก็ยุติโดยปริยายนะฮะ ตรงตักไข่ปลาก็เงียบแล้วตอนนี้นะฮะ คนเริ่มทยอยออกรถติดดึกนะ ออกพร้อมกันครับพี่น้อง พอออกพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะ ทำให้รถติดหนึ่งไปตอนนี้ เอาเอาเอาดีครับโต๊ะกับโต๊ะครับแต่อย่ามีล่มเด้อ ล่มวื้อวื้อมากยังบางยาเนี่ยบ่ได้ได้ครับ นะ ล่มวื้อวื้อมากอะจักสิว่าจังไดล่ะล่มพัดเสาฟอกเสาไฟทับคนก็ยากอีกแล้วนะครับทับรถทับลากกันยากอีกแล้วครับ แม่นบ่ จังไดกับโต๊ะกับโต๊ะครับ กับโต๊ะกับโต๊ะครับแต่อย่ามีล่มฮะ เอาแอมนาก็ขอออกไปตั้งหลักกันครับพี่น้อง ย่านรถออกมาได้ เดี๋ยวติดลมนะ มากับน้องกัปตันครับตอนนี้บอกกันแล้วว่า ไปตั้งหลักกันน้องออกไปข้างนอกพอละออกไปนอกงานยังโทรหากัน โอ้ยนะมาสิมาได้สดให้พี่ให้น้องได้ส้มได้เบิ่งกันเนาะ ฝนก็คือสิบ่เศร้าดอกผู้ชม อ่ะตอนนี้ไฟดับแล้วบางส่วน แต่รถติดครับตอนนี้ฮะ ไฟฟ้าดับแล้วครับตอนนี้ โอ้ตึบเลยครับไม่ขยับเลยรถ พอจะออกไม่ขยับเลยเนาะ เอาในเวลาเดียวกันครับพี่น้องก็จะเป็นจังซี่ละ อ่ะตอนนี้ฝนกระตกหนักพี่น้องเอ้ย แต่ว่าดีแล้วครับผมออกมาได้แล้ว <laughs> แต่พี่น้องที่ออกมาพันได้ละนะครับ
เลี้ยวขวา
อ๋อติดตรงนี้นี่เอง ติดตรงผู้เข่ากับเข่าผู้ออกก็ออกครับผม คือว่าทางออกมันมีสองทางผู้บางคนก็ว่าสิออกทางนี้ <laughs> ผู้คนสิออกทางนี้มันเลยติดกันครับคันออกไปทางเดียวกันรถบ่ติดดอกผมมา คันทางนี้ออกไปทางพุ่นก็บ่ติดดอก <laughs> ตัว ออกไปสองทางมัดผู้อยู่ฝั่งนี้ก็สิออกทางพุ่นผู้ทางพุ่นก็สิออกมาฝั่งพี่นะ มันเลยติดบัดนี้
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
เอาไปนอนใส่นอแอดปานาขึ้นนี่เนาะ ฝนขึ้นตกให้เนาะ ผู้ออกมาหันกะ น่าจะติดลมครับลอยดินแห้งพอละตอนนี้ ตกหนักเลยครับ ตกก็ตกรถบ่ว่ากันดอกแต่ยังล่มเด้อ ขันล่มเนี่ยมันสีพัดนนพัดนี่พังเอา มิดละครับบัดนี้ ผู้สิเข้ามาฟังล่ำกะ อ๋อ เป็นกลุ่มที่เพิ่นกำลังเดินทางมาฟังล่ำนะครับเพิ่นเดินทางเข้าไปในงานเพื่อค่ารถถอยก็ถอยบ่ได้ต้องเดินหน้าอย่างเดียวเนาะ สัมพอรถติดหรอก เอา เข้าไปในเมืองครับก่อนครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ ในเมืองสารคามเนาะ มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องในเบิ่งดอกนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับ ย่านรถ ออกบ่ได้ <laughs> มันเป็นลานดินนะ ตอนนี้น้อง ที่มานํก็กระจายกันไปครับอ่ะแต่คนต่างคนต่างไปกันแล้วกัน มื้อนี้โทรหากันเนาะ เอาผู้มากับมาครับ
ขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด
เอานี่แหละครับพี่น้องฝนตกนะครับ ไป ไปหาหม่องเศร้าหาหม่องพักกัน นี่แหละครับชีวิตคือการเดินทางนะครับไปเดี๋ยวตวนซาดกะ สามศูนย์นี่เด้อราคาน้ำมันหนกน้ำมันรถนะ เดินทางมาถ่ายทำ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด
ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ เอาขอลงคลิปกันเด้อขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝนตกอ่ะคำผุนร่วมมิตรครับบ่ได้เบิ่งซ้ำ